คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการถอดเปลี่ยนหัวเก๋งของรถหัวลาก Scania R04 นะครับสำหรับรถหัวลากคันนี้นะก็จะเป็นรถหัวลากมือ2ที่ผมได้ทำการซื้อมาจากเว็บ eBay นะครับวิธีการถอดหัวเก๋งของ Scania เนี่ยวิธีการของเขานะครับจะไม่เหมือนกับรถหัวลากรุ่นอื่นของทาง herpa นะก็คือจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดและขั้นตอนของการถอดเปลี่ยนหัวเก๋งของ Scania คันนี้นะ อย่างแรกเลยนะครับเริ่มจากการที่เราจะยกหัวเก๋งเนี่ยอย่างในคลิปที่ผมได้เคยทำไปก่อนหน้านี้นะ ก็คือจะต้องเปิดตัวกระจังหน้าชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับผม วิธีการเปิดก็ง่ายๆครับหาไขควงดันเข้าไปนะ พอตัวนี้แง้มออกมาแล้วนะครับเราก็ทำการยกหัวเก๋งขึ้นในลักษณะนี้ พอเรายกหัวเก๋งได้แล้วนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะ วิธีการเอาหัวเก๋งออกของ Scania รุ่นนี้ง่ายมากครับจะไม่เหมือนรถ herpa รุ่นอื่นเลยนะวิธีการ ให้เราโยกนะครับโยกซ้ายขวานะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับโยกหัวเก๋งไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ ข้างล่างของหัวเก๋งจะมีเดือยล็อกอยู่2จุดนะครับให้เราสังเกตตรงจุดนี้นะจะมีเดือยล็อกอยู่2จุด ขาตัวนี้จะยึดติดกับชิ้นส่วนหัวเก๋งชิ้นล่างที่เป็นชิ้นสีขาวนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีรูอยู่2รูนะวิธีการถอดหัวเก๋งก็จะถอดออกมาได้อย่างง่ายดาย สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ต่อมานะวิธีการที่เราจะถอดตัวชิ้นนี้ออกมาชิ้นส่วนหัวเก๋งชิ้นล่างความพิเศษของรถหัวลาก Scania รุ่นนี้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยชิ้นสีขาวเนี่ย เขาจะเดินแนวยาวตลอดแชสซีเลย พอเดินแนวยาวตลอดปั๊บเนี่ย การที่เราจะเปลี่ยนแชสซีของรถสมมุติว่าคันนี้เราเบื่อ6ล้อแล้วเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็น6ล้อเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็น8ล้อหรือว่า10ล้อเนี่ย ก็จะติดขัดเรื่องชิ้นส่วนสีขาวอันนี้นะครับ วิธีการที่เราจะสามารถเปลี่ยน รถคันนี้จาก6ล้อไปเป็น8หรือว่า10ล้อได้เนี่ยเราก็ต้องทำการ modify ชิ้นส่วนนี้อันนี้วิธีการแรกของผมนะ ชิ้นส่วนที่ผมได้ทำการ modify จะเป็นชิ้นนี้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตชิ้นส่วนสีแดงเนี่ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะเพียงแต่ว่าผมทำการตัดออกนะครับตัดชิ้นส่วนนี้ออกเลยนะก็คือยอมเสียชิ้นส่วนหัวเก๋งด้านล่างไป1ชิ้นในลักษณะนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปติดตั้งกับรถ หัวลากแบบ 6x2 นะก็จะเป็นรถหัวลาก Scania คันที่ลากพ่วงดำนะครับยังไงก็ลองไปติดตามกันดูได้เนาะคันที่ผมได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างท้ายคลิปก็แล้วกัน ต่อมานะครับ วิธีการที่เราจะเอาชิ้นสีขาวนี้ออกอย่างแรกเลยเราก็ต้องถอดในส่วนของตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ของ Scania นะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยรายละเอียดเขาจะดีมากเลยนะวิธีการผมก็จะใช้ไขควงหรือว่าปากคีบนะครับงัดเข้าไปนะงัดเข้าไปที่ตัวฐานของเครื่องยนต์ถ้าเกิดเราสังเกตว่าทำไมถึงต้องงัดนะครับเราไม่มีมุมที่จะจับเลยนะอย่างนี้นะครับนิ้วผมเข้าไปไม่ได้นะเราก็จะใช้ไขควงครับงัดขึ้นมานะวิธีการงัดก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะบอบบางนะ ก็งัดด้านซ้ายด้านขวาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเครื่องยนต์เขาจะออกมานะ ถ้าใช้ไขควงไม่ work เดี๋ยวผมใช้ปากคีบดีกว่า ปากคีบก็จะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ ปากคีบจะเป็นในลักษณะนี้ ก็สอดเข้าไปครับ แล้วก็งัดขึ้นมา ต้องระมัดระวังนะ วิธีการเอาเครื่องยนต์สแกนเนียออกนะครับ ไม่ง่ายนะ เพราะว่า ชิ้นส่วนเขาค่อนข้างจะบอบบางแล้วก็เล็กพอสมควร แนะนำให้ใช้ปากคีบดีกว่า ปากคีบงัดง่ายกว่า โอเคครับ ก็ค่อยๆงัดขึ้นมานะ เขาก็จะออก ข้างล่างเครื่องยนต์ก็จะเหมือน herpa รุ่นทั่วไปครับ ก็จะมีเดือยล็อกอยู่2จุดนะ ครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็ จะออกมาแล้ว ในลักษณะนี้นะครับ เครื่องยนต์ พอเราถอดเครื่องยนต์ได้แล้ว ต่อมานะครับ วิธีการถอด กันชนหน้าสีแดงอันนี้นะ วิธีการถอดนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถมือสองเนี่ยก็ไม่ยากนะ เราก็แค่ทำการดึงชิ้นส่วนสีแดงนี่ออกมาตรงๆเลย ด้านล่างจะมีเดือยล็อกอยู่2จุดนะครับ ให้เราสังเกตจุดสีแดงนะ จะเป็นเดือยล็อกของกันชนหน้าชิ้นนี้ เราก็ทำการถอดออกมานะครับ อันนี้มันง่ายเพราะว่ามันเป็นมือสองแล้ว ผมจะพูดถึงในกรณีที่บางท่านนะครับ ไปซื้อรถมาจาก eBay เนี่ย แล้วเป็นรถมือหนึ่ง หรือว่าเป็นรถที่เขาใหม่เก่าเก็บมานะ กันชนหน้าอันนี้จะถอดได้ค่อนข้างยากนะครับ วิธีการที่ผมจะแนะนำนะ เราถอดจากด้านบนครับ ก็คือเราถอดตัวหัวเก๋งออกมาก่อนเนาะ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ จะเห็น2จุดนี้นะ ให้มองจากด้านบนลงไปนะครับ ตรงนี้นะ เราก็ใช้ไขควงปากแบนอย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ค่อยๆงัดออกมาจากด้านบน พองัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ค่อยๆงัดครับ โอเคครับ กันชนก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายนะ พร้อมกับตัวชุดไฟหน้า ไฟหน้าเป็นในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ในคลิปที่มันง่ายเพราะว่าผมถอดประกอบแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นของรถที่ยังไม่ถอดตรงนี้จะแน่นมาก ถ้าเกิดว่ามีคนไปฝืนดึงจากด้านล่างออกมานะครับ ตรงเดือยล็อก2จุดเนี่ยของตัวกันชนหน้าเนี่ยจะสามารถหักได้ง่ายมากเลยนะของสแกนเนียรุ่นนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อ สังเกตหนึ่งสำหรับรถสแกนเนียรุ่นนี้นะครับ ต่อมานะวิธีการถอดชิ้นส่วนสีขาวด้านล่างนี้นะครับ เนื่องจาก มันเดินยาวตลอดแชสซีเนี่ย แล้วตรงเนี้ย วิธีการถอดนะ ต้องถอดตัวจานลากออกมาก่อนนะครับ จานลากอันนี้ก็จะถอดได้โดยใช้ไขควงดันเข้าไปนะ อันนี้ผมจะถอดจากด้านล่างของแชสซี วิธีการถอดที่ง่าย เอายางอะไหล่ออกก่อนนะครับ ผมก็จะดึงยางอะไหล่ออกนะ ในลักษณะนี้ ดึงยางอะไหล่ออกก่อนเพื่อที่จะใช้ไขควงให้เข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมเปลี่ยนหัวไขควงเป็นหัวแบบนี้นะ เพื่อที่จะดันออกมาได้ง่ายๆนะครับ ก็คือดันออกมาด้านล่าง วิธีการดันก็ค่อยๆดันครับ ใจเย็นๆนะ สำหรับแชสซีสแกนเนียนี่ถือว่าเป็นรถ herpa ที่เขาทำออกมาได้ รายละเอียดดีครับ แล้วก็มีความบอบบางค่อนข้างจะสูงเลยนะ โอเคครับ พอเราถอดออกมาแล้วเนี่ย อันนี้จานลากก็จะเด้งหลุดออกมาเองเลย พอถอดจานล่างแล้ว เราก็มาดูนะ ชิ้นส่วนนี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราใส่จานลากเนี่ย จานลากจะปิดทับชิ้นส่วน หัวเก๋งชิ้นล่างที่เป็นสีขาวนี่อยู่นะ อันนี้เราก็จะสามารถถอดชิ้นส่วนสีขาวนี้ออกมาได้แล้ว นะครับ เราก็จะไปใส่กับรถ หัวลากคันอื่น หรือว่าจะโมไปเป็น แชสซีแบบ 6x2 ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยครับ เพราะว่าของสแกนเนียเนี่ยผมต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะว่าวิธีการโมของเขาจะค่อนข้างยากกว่า รถยี่ห้ออื่นของ herpa นะ เพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกนะครับ ชิ้นส่วนสีขาวเนี่ยมันเดินยาวตลอดแชสซีเลย แล้วก็ถ้าเกิด มีอีกทางหนึ่งนะ อันเนี้ยแต่มันจะยากหน่อยก็คือให้เราไปหาชิ้นส่วนนี้นะครับสแกนเนียเนี่ยมันทำชิ้นส่วนนี้ออกมาหลายรุ่น ให้เราหาชิ้นส่วนที่เป็นแบบช่วงสั้นนะครับ ช่วงสั้นก็คือเขาจะไม่มีแผ่นปิดบังถังน้ำมันตรงนี้มา ก็คือชิ้นส่วนเนี่ยมันจะสั้นอยู่ประมาณนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นในลักษณะนี้เนี่ย ซึ่งชิ้นส่วนนี้ผมบอกก่อนเลยว่ามันหาได้ค่อนข้างยากนะ ส่วนมากผมก็จะโมเอานะครับ จะโมแบบชิ้นสีแดงแบบนี้ มันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายกว่านะ เพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้อย่างที่ผมเคยสั่งจาก eBay นะครับ ก็คือเราจะต้องสั่งเป็นถุงชิ้นส่วนมาจากเยอรมนีนะ การที่เราจะไปสั่งมาก็มีขั้นตอนหลาย ๆ ขั้นตอนนะครับ แล้วก็เรื่องค่าอะไหล่ที่มันจะค่อนข้างสูงนะ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะถอดประกอบรถหัวลากสแกนเนีย R04 คันนี้นะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ